รายการฟีฟ่าหมาพาไปเป็นรายการที่เหมาะสมทุกวัย เราตั้งใจจัดขึ้นเพื่อเป็นแนวทางสำหรับบ้านไหนที่เลี้ยงน้องหมาและน้องแมวที่อยากพาน้องๆไปเที่ยวในสถานที่ต่างๆ เราจะ guideline ให้ดีที่สุด และที่สำคัญเราอยากจะเก็บ story นี้ไว้ในความทรงจำที่มันชัดที่สุด ก็แค่นั้นเองนะครับผม
วัดผาซ่อนแก้วครับแลนด์มาร์คของเขาค้อนะครับใครมาก็พลาดไม่ได้หรอกครับไปชมบรรยากาศกันนะครับผม นี่นะครับทุกคนวิวรอบๆวัดนะครับตอนนี้เราอยู่ชั้น2ทุกคนลองดูสายหมอก และขุนเขาผมจะเดินเข้าไปอีกนิดนึง ทุกคนลองดูขุนเขา ว้าว ทุกคนดูหมอกข้างบน จริงๆนะถ้าฝนตกนะครับหมอกจะคุมพระองค์พระเลยอะประมาณนี้ แต่วันนี้เรามาฟ้าเปิดนะครับ ทุกคนดูหมอก ไปเก็บบรรยากาศเพิ่มเติมกันแล้วกัน
ที่นี่เขาจะมีรีสอร์ทด้วยนะ เป็นฟาร์มสเตย์บนเขาค้ออยู่เหนือระดับน้ำประมาณ 800 เมตรนะครับ นี่ครับ เบอร์ติดต่อ ซึ่งเรามากินพิซซ่าเนี่ย เราก็มาเจอ Uncle Tom พอดีนะครับ ซึ่งมันจะมีรถบ้านด้วย มีกระท่อมน้อยเนี่ย มีเบอร์ติดต่อนี่นะทุกคน รถบ้านนะครับ แต่ว่าเบื้องต้นเนี่ยหมาเข้าไม่ได้นะ ถ้าเป็นรถบ้านนะครับ แต่ถ้าเกิดเป็นไทยอื่นนะได้ ผมลองโทรไปสอบถามแล้ว ทุกคน มีบักกุเตด้วย ดูดิ บักกุเต180นะครับ ราคาดี นี่เลยครับ เพจ นะครับ เดี๋ยวเราไปดูรีวิวกันนะครับ เดี๋ยวเรากินที่นี่ด้วย แล้วเราก็ไปพักที่นี่ด้วย ส่วนหน้าพิซซ่าก็เป็นหน้าคลาสสิกเลย Hawaiian นะครับ ซีฟู้ด sfiziosa นะครับโหอิตาลีเลยว่ะ ชื่ออย่างอิตาลี มาเกริต้า ผักรวม แฮมเห็ด นี่เป็นหน้าพิซซ่านะทุกคน มีนาโปลีด้วยว่ะนี่อิตาลีแท้แน่นาโปลี คาโบนาร่า คาโบนาร่า เปปเปอโรนีนะครับ เนี่ยก็จะมีอาหารว่างก็จะเป็นแบบพวกปลาดอลลี่ ปีกไก่ทอดเนี่ย ทูน่าก็มีซีซ่าก็มีนะครับ มีชาบูด้วย เสร็จแน่ ชาบูบรรยากาศอย่างนี้ ทุกคนดูหมอก ขาวจั๊วะ แล้วดูวิว ดูเด็โอ้โห เขียวชอุ่ม ชุ่มชื้นหัวใจสุดๆทุกคนตอนนี้เราถึงขั้นสั่งเมนูนะครับ เราก็จะสั่งพิซซ่า เอาเป็นหน้า Hawaiian แล้วกัน แล้วเขาบอกว่าพิซซ่าเตาถ่าน เดี๋ยวเราจะขออนุญาตเข้าไปดูเตาถ่านกันด้วยแล้วกันนะครับ ผมก็จะเป็น Hawaiian แล้วก็สั่งผัดไทยอะไรประมาณนี้ เดี๋ยวเราไปดูกันเพิ่มเติมแล้วกันนะทุกคนนะ ไป เดี๋ยวเราไปขอมา เดี๋ยวเราไปดูว่าพิซซ่าจะเตาถ่านจริงหรือเปล่า อิตาลีจริง ๆ หรือเปล่า เดี๋ยวเราขออนุญาตเข้าไปดูนะครับ นี่นะครับ Uncle Tom พิซซ่านะครับ หรือว่าเป็นพิซเรียเนี่ยไม่รู้ถูกไม่ถูก ขออนุญาตนะครับ ขออนุญาตดูนี่ไปดูแล้วคนละนี่ขออนุญาตนะครับ ขออนุญาตนี่ ดูนี่อันนี้ที่ผมสั่งใช่ไหม Hawaiian ใช่ไหม นี่ครับ Hawaiian เขามาทำแป้งสดๆอย่างนี้เลย พิซซ่า Hawaiian ที่เราสั่งเมื่อกี้นะครับเขาก็มา อันนี้เขาเรียกว่าตีแป้งใช่ไหมครับ เขาเรียกตีแป้งหรือว่าอะไรครับเนี่ย
แป้งแบบรีดแป้งอะ
รีดแป้งเขารีดแป้งสดๆนะครับ เดี๋ยวแล้วเขาก็มาเข้าเตาถ่านนี่ เตาถ่านจริงนะทุกคนเนี่ย เตาถ่านถ่านจริงๆอ่ะไม่ได้ใช้แก๊สนะบางที่ใช้แก๊สเนาะ อันนี้เป็นหน้า Hawaiian นะครับ ว้าว นี่ครับเขาก็เทซอสไปก่อนเลย เนี่ยใส่ชีสอย่างนี้เลย ข้าวโพดนะโอ้โห นี่สับปะรดนะครับ ใช่ไหมครับ เป็นแฮมโอ้โหทุกคนดู แล้วเขาก็เทชีสอีกชั้นหนึ่งครับ อันนี้ชีสชนิดเดียวกันปะหรือว่าคนละ
ชนิดเดียวกัน
ชนิดเดียวกัน ก็คือข้างล่างชั้นหนึ่งข้างบนชั้นหนึ่งทุกคนดูชีส โอเค นี่ทุกคน อันนี้ต้องคอยแบบกลับตลอดเหรอใช่ไหมครับ
คอยพลิกคอยกลับไปกลับมา
อ๋อคอยพลิกไฟกลับไปกลับมานะครับทุกคนไม่ได้ปล่อยทิ้งไว้เฉยนะ โอเคเดี๋ยวเราไปดูหน้าตาตอนจบเลยดีกว่านะครับ ขอบคุณมากครับ
อาหารมาครบแล้วนะคะ นี่มาดูกันเลย อันนี้พิซซ่าหน้าฮาวายเอียนที่เราสั่งมา นี่น่าทานมากเลยทุกคน อันนี้เป็นสลัดทูน่านะคะ มีผัดไทยเขาบอกว่าผัดไทยตัวนี้ถ้ามาต้องทาน แล้วก็ข้าวหน้าไก่นุ่มนะคะ นี่น่าทานทุกอย่างเลย นี
ผัดไทยหมู่นุ่มสลัดทูน่า
นี่น้องฟีฟ่าตัวป่วน
ถึงแล้วนะครับที่ The Uncle Tom หรือว่าสวนของลุงทอมนะครับ เป็นบรรยากาศที่แบบ งดงามจริงๆทุกคนอยากให้ทุกคนดู ข้างหน้ากล้องผม ทุกคนดู นี่เราพักอยู่ที่เป็นห้องที่แบบว่าชั้นล่างสุดนะครับ จะติดสวนติดนานะครับ แล้วก็แบบหูย มันโอเคมาก ทุกคนลองดูนี่อะ ที่นี่คือห้องเนี้ยที่ผมพักเนี่ยคือมันไม่มีเครื่องปรับอากาศนะครับ เพราะว่าบรรยากาศมันดีอยู่แล้วนะครับ มีแบบดูดิถ่ายรูปสวยด้วย นี่ถ่ายรูปสวยแน่ๆครับ มีเขาเรียกว่าเปนะ เปหน้าห้องนะครับ แล้วก็มีออนเซ็นด้วย ทุกคนดูออนเซ็น ออนเซ็นนี่เปิดน้ำได้จริงนะ ดูดิ เนี่ยน้ำเย็นน้ำร้อน เปิดได้ เนี่ย นะ ทุกคนนะ เดี๋ยวไปดูบรรยากาศกันนะครับ เพิ่มเติมนะครับ ผมที่ The Uncle สวนของลุงทอม เราพักที่นี่ 2 คืนนะครับ ไปดูบรรยากาศกันครับผม
มาครับอันนี้เราแถมให้นะครับก็เป็นรถบ้านของที่นี่นะครับซึ่งรถบ้านที่เนี่ย เขาไม่ให้น้องหมาเข้านะครับแต่ว่าเราอยากให้ทุกคนได้ดูเผื่อใครที่อยากจะมานะครับก็2คนหมอ2คนมาไปดูกันเข้ามาก็จะแบบ มีเป็นแบบ เครื่องใช้ครบนะครับก็จะเป็นแบบว่ามีเตียงนอนประมาณสัก5ฟุตแล้วกันครับมีห้องน้ำในตัวด้วยนะครับแล้วก็มีแบบ ซิงค์ล้างจานมีโซฟาให้ประมาณนี้นะครับทุกคนอาจจะมืดหน่อยนะฝากไว้ด้วยแล้วกันนะครับที่ The Uncle Tom นะครับผมประมาณนี้ ครับตอนนี้เราอยู่ที่สกายวอล์คเขาค้อนะครับพิมพ์ตรงนี้ขึ้นเลยนะครับพิมพ์ตามนี้ขึ้นเลยนะครับมีรถไฟมีสกายวอล์กนะครับอันนี้เราเข้ามาซื้อตั๋ว80 บาทนะครับ เดี๋ยวเราพาไปเก็บบรรยากาศกันแล้วกันนะครับผมเดี๋ยวเราไปขึ้นรถไฟกันปูนปูน ไปปูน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  นี่นะเราไปซื้อตั๋วรถไฟกัน รถไฟจิ๋วที่นั่งละ50 บาทนะครับทุกคน ก็ซื้อตรงนี้เลยนะครับมีป๊อปคอร์นมีอะไรครบหมดเลย ซื้อตรงนี้สุรินทร์เขาค้อไปถึงสุรินทร์เลยนะครับ <laughs> ทำไมถึงจะเป็นสุรินทร์เขาค้อครับตั้งไว้เฉยเหรอครับ อ๋อตั้งไว้เฉยนะอ๋อเจ้าของรถไฟอยู่สุรินทร์นะครับที่มานะทุกคน เนี่ยเรากำลังจะขึ้นสกายวอล์กกันนะครับ ไปดู ฟ้าพร้อมยังดูฟ้าดิ โอ้โห ครับไปกันเลย เนี่ยฟ้ามันจะครึ้มๆหน่อยทุกคน เนี่ยสกายวอล์กที่เราต้องเดินขึ้นไปประมาณนี้ ก็ไม่รู้หรอกว่ามันจะน่ากลัวไหมเดี๋ยวเราไปถ่ายบรรยากาศสดๆแล้วกันเนาะ ไป ทุกคนเนี่ยเห็นวิววัดผาซ่อนแก้วเลยนะ เดี๋ยวผมซูมให้ดูนะเห็นปะทุกคนเห็นที่นิวชี้ปะ นู่นนะขาวๆนะครับ ครับเรากำลังจะขึ้นแล้วนะครับสกายวอล์กนี่นะครับก่อนขึ้นเราก็ต้องใส่ถุงเท้าอย่างนี้ครอบรองเท้าไปเลย นะครับอันนี้คือ80 บาทที่เราซื้อมาเนี่ยก็คือมาแลกนี้ได้เลยแล้วก็มีส่วนลดร้านกาแฟอีกกี่บาทนะครับ10 บาทนะครับนี่ไป แต่เราจะขึ้นไปเก็บมุมสูงอันนี้เราขออนุญาตเขาแล้วนะว่าเราสามารถบินโดรนได้นะครับผมไป ฟีฟ่าณสกายวอล์กเขาค้อดูทุกคน ไม่มีความกลัวนะ ดูมองขวามือดิกล้องแพนไปหน่อยดูหมอกดิ สุดๆนะครับ โอ้โหไป มาทุกคนตามผมมาข้างล่างมันก็เป็นอย่างนี้เลยนะ เนี่ยมันก็ไม่ได้น่ากลัวขนาดนั้นนะมันก็ไม่ได้แต่ว่ามันลื่นนะทำไมมันถึงลื่นนะรองเท้าผมลื่นนะ มันก็เดินย่ำๆมันก็ไม่ได้น่ากลัวนะทุกคน มันก็แบบ ไม่ได้มีอะไรเลยอะทุกคน มันก็ แต่ถ้าใครกลัวความสูงก็อาจจะกลัวแต่ว่า ของผมคิดว่ามันไม่สูงเท่าไหร่ครับ ตกลงไปก็แค่ซ้น <laughs> ประมาณนั้นนะครับทุกคน แต่ผมว่ามันก็ประมาณนี้ทุกคนอ่ะ เดี๋ยวดูบรรยากาศกัน มื้อสุดท้ายที่เขาค้อนะครับจบที่หมูกระทะนะครับของรีสอร์ทสามารถสั่งได้เลยนะครับที่ The Uncle Tom นะครับดูนะครับนี่ครับมีกุ้งมีหมึกมีหมูมี3ชั้นแล้วดูชุดที่เขาทำให้ดิ มีน้ำจิ้มซีฟู้ด น้ำจิ้มสุกี้โอ้โห แล้วดูบรรยากาศทุกคนอาจจะมืดหน่อยนะเพราะว่ากลางคืนดูแต่ดูแบบ เป็นแคมปิ้งจริงๆอ่ะ ประมาณนั้นทุกคนฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับ คลิปนี้มีพิเศษบอกเลยใครตามคลิปนี้ มี gift voucher ด้วยนะครับเดี๋ยวดูรายละเอียดนะครับที่ใต้ข้างล่างนี้นะครับแล้วก็ไปดูติดตามเพจกันด้วยฟีฟ่าหมาพาไป นะครับ YouTube ฟีฟ่าหมาพาไป TikTok ฟีฟ่าหมาพาไปนะครับยังไงฝากด้วยแล้วกันนะครับบ๊ายบายเขาค้อ เขาค้อ นะครับ ท้ายนี้นะครับเราล่ำลากันไป ที่ EP เขาค้อนะครับ ยังไงผมก็พัฒนาเรื่องเสียงเรื่อง มุมกล้องเรื่องหลาย ๆ อย่างนะครับ อัปเกรด production มาก ๆ นะครับ อยากให้ทุกคนได้ดูมุมสวย ๆ จริง ๆ นะครับ ใครสนใจอยากตามมาก็ตามมาได้เลยนะครับ แจ้งที่พักเลยว่ามาจากฟีฟ่าหมาพาไปยังไง ก็มีสิทธิพิเศษให้นะครับผม จากที่เนี่ยนะครับผมขอ voucher ให้กับคนที่ดูคลิปยันตอนนี้นะครับเดี๋ยวยังไงผมแจ้งรายละเอียดให้กับ ในหน้าเพจแล้วกันนะครับ ทุกคนอยากให้ทุกคนร่วมสนุกกันแล้วกันนะครับ ผมบอกเลยว่า gift voucher เนี่ย คุ้ม
สำหรับกิจกรรมร่วมสนุกชิง Gift voucher นะครับผมที่พัก 3 วัน 2 คืน รวมอาหารเช้านะครับ เพียงคุณกดไลค์เพจ The Uncle Tom Cabin at เขาค้อแล้วก็เพจฟีฟ่าหมาพาไป กด Subscribe ช่อง YouTube นะครับ เอารายละเอียดมาโพสต์ใต้โพสต์ที่ผมจะโพสต์หน้าเพจนะครับ ยังไงรอติดตามกันดูนะครับ เป็นโพสต์นะครับ ซึ่งเราก็จะไปตรวจสอบว่าคุณมีการกดแชร์จริง กด Subscribe จริงนะครับผม ซึ่งก็อยากให้ทุกคนร่วมสนุกกันเยอะๆนะครับ ผมเอา Gift voucher นี้มาให้เพื่อที่ทุกคนจะได้มีความสุขในช่วงใกล้ๆปีใหม่นะครับ ถือว่าเป็นของขวัญ เล็กๆ น้อยๆ จากเพจฟีฟ่าหมาพาไปนะครับ ขอบคุณทุกๆคนจริงๆนะครับ มาร่วมสนุกกันเยอะๆนะครับ